สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ พบกับช่อง มณี channel คือเก่าค่ะ มื้อนี้นะคะพาท่านผู้ชมนะคะมา กระท่อมสูงค่ะท่านผู้ชมค่ะกระท่อม ละสังขารหลวงปู่สวงค่ะ บ้านจบก อำเภอบัวเชียจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
กันมาดีก่อนนะ
แอดปานี่ก็ได้ยินข่าวว่า เขาเจ้าถือเลขสามสี่งวดติดค่ะท่านผู้ชมกับ การเซียมซี่นะคะ ที่กระท่อมสูงค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดแมนี่ก็เลยอัน ตามมาค่ะ มาขอโชคนะคะ ขอลาไปฝาก เอฟ ซี ค่ะท่านผู้ชม แอดก็ขอฝากช่องไว้กับท่านผู้ชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องมานี่น้ำเด้อค่ะ มาไก่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่ากับพหัสคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม ติดตามผู้โชคดีค่ะ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะว่าเซียมซี่เนี่ยค่ะจะได้ตัวใดกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาขอตัวเด็ดๆนะคะกับหลวงปู่ค่ะไปฝาก เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
นี่ครับ
ไซก็
นี่เด้แปดหก นี่แปดนี่หกดูข้างกัน
ข้างข้างหลวงปู่ด้วยนี่
ข้างหลวงปู่สวงเด้เหมือนบ่ นี่เด้แปด แปดหกแปด นี่นะครับเนาะ นี่ครับ นี่เนาะ แปดครับผมนี่อันนี้หกครับผมนี่ นี่ครับ
เห็นเป็นแปดหกบ่
อืมแค่นั้นแปดหก
ชัดบ่เนี่ย
ชัดมากแปดชัดมากเนี่ยแปด ตัวหกก็ชัดได้หกฟังนี่เห็นบ่ นี่หกเนี่ย
ตัวใหญ่ๆแม่นบ่
แมนแมนครับผมนี่ นี่นะครับเนาะ แจกทางบ้านมันครับผม พิจารณาครับผมว่า
เดี๋ยวส่องกับพระหัตถ์ค่ะท่านผู้ชมพระหัตถ์เขาก็เห็นเป็นแปดหกค่ะมองข้าง
เป็นจังไดครับผมเนาะ
หลวงปู่จ้ะ
นี่แปดหก เห็นบ่
เอาซองไหมสี่ไหม
นี่แม่ นี่ บังบ่เห็น
บางเฮากับบ่ค่อยชัด
นี่แปด นี่หกนี่ นี่แปดไหม นี่หกนี่
เห็นคือหาน้ำเด็ดทางหน้าพระหัตถ์นี่เดี๋ยวเบิ่ง
จะ
นี่หาอยู่นี่ ขออภัยเด้อจ้าเจ้าหลวงปู่จ้า นี่หาหาอยู่นี่พระหัตถ์
ได้
นี่หา หาแล้วก็แปดแล้วก็หกเห็นสามตัว
อืมเห็นสามโตคือว่า
เออสามตัวหายนี่
ห้าแปดหกเนาะครับ นี่ครับผมเนาะ ถูก ที่ผมทายทับมากอยากให้ทางบ้านเนาะครับเนาะ ได้พิจารณาครับผมว่า
พระหัตถ์เห็นเป็นแปดหกแต่ว่าแม่นี่ก็เห็นเป็นหานะคะท่านผู้ชม
เป็นแนวทางครับผมกับ คลิปนี้จบไว้สำนี้ครับผมคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับผม นี่นะครับผม
เมื่อกี้เบิ่งบ่ถนัดเนาะจ้ะเนาะ
นี่ครับ
มันบ่ชัดค่ะท่านผู้ชมประหัดก็เลยเขียนค่ะ เขียนเป็นใส่สมุดนะคะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแบบชัดๆค่ะ ครั้งแรกได้ห้าเก้า เสียงครั้งที่สองได้สามหนึ่งค่ะ พระหัตถ์ก็บ่เคยมาเทื่อแรกค่ะท่านผู้ชมจับจี
โอเคนะ
พี เอส มาเนาะ กับพากันมาถืออยู่ค่ะท่านผู้ชม เอาจ้ะ ลองเก็บไปพิจารณาเบิ่งก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ห้าเก้ากับสามหนึ่งค่ะมื้อนี้นะคะมากระท่อมละสังขาร หลวงปู่สวงเขาเอิ้นกระท่อมสูงค่ะท่านผู้ชม บ้านจะบกค่ะ
พี่นัทอันนี้มาหน่อย เมจิกอะ
อัน หลวงปู่ไปอยู่ทางใดค่ะท่านผู้ชมกับมีอัน ไฟตลอดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไฟบ่เคยดับจักเทื่อค่ะท่านผู้ชม หมดมื้อหมดคืนค่ะ กระท่อมละสังขารอันบ้านรุ่นก็คือกันค่ะ บ่มีดับ ไฟไม่มีวันดับนะคะท่านผู้ชมค่ะเขาว่าจังซั่นค่ะ มานี่ก็เห็นคือกันค่ะท่านผู้ชมบ่ดับจักเทื่อค่ะ เดี๋ยวแอดมานี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศ รอบๆกระท่อมหลวงปู่ค่ะ ประดับประดาไปด้วยว่าวนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ไก่ สัญลักษณ์ของหลวงปู่สวงนะคะมีไก่มีว่าวจ้ะ เดี๋ยวให้แอดให้ท่านผู้ชมเบิ่งรอบๆค่ะสถานที่ของ หลวงปู่อยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะสมัย หลายปีมาแล้วค่ะเสาก็ยังคือเก่า
สัญญาณนะ
หลวงปู่อยู่หลายที่หลายบ่อนค่ะท่านผู้ชมอยู่ตามทุ่งนา เพราะว่าหลวงปู่มักสันโดษค่ะบ่อยู่กับที่เด้อค่ะ มักย่างมักไปค่ะหลวงปู่ หลวงปู่สวงนะคะท่านผู้ชม หลวงปู่สวงเทวดาพระอรหันต์นะคะเล่นดินนะแต่น้อยๆเล่นดินค่ะท่านผู้ชม ตำนานของหลวงปู่สวงนะคะ แอดมามื้อนี้ก็ ผู้เฝ้าอยู่นี่ก็บ่เห็นค่ะท่านผู้ชมค่ะเงียบค่ะ
หาคือยังล่ะ
ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งรอบๆค่ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นนะคะท่านผู้ชมแอดกะ มาสองเทื่อแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ สองเทื่อนี่แหละจ้ะ มาขอพรหลวงปู่ อันนี้ก็เป็นหมอนหมอนของหลวงปู่ค่ะสมัยตะกี้ค่ะท่านผู้ชมคะ สะอาดสะอ้านค่ะบริเวณนี้สะอาดสะอ้านแห้งค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า มีคนเฝ้าอยู่ค่ะ แต่ว่าแอดมามื้อนี้ก็บ่เห็นเด้อค่ะ บ่จักว่าเราไปไสค่ะท่านผู้ชมคนเบิ่ง คนเฝ้านะคะบ่เห็น คนเจ้ามาสมโชคสมยับเด้อลูกตาดิตาใบรือตา ตรังจะนับลูกตาอ้อยตรังจะนับก็ไงในคนเจ้ากันผสมโชคสมยับสมลูกตาเพียตัวใบตัวเด้อลูกตา อ้อยครับคนเจ้าตรังตรังเด้อลูกตาบันตะฟางเอฟซีบันเกตเราไปช่วยเธอบอลลูกตา สาธุสาธุ บานสองสอง ได้สองสองค่ะท่านผู้ชมคะ แอดมินีนะคะ เสี่ยงเซียมซีได้สองสองนะคะเห็นชัดไหมคะ ค่ะ พ่อชนะพ่อ